เดี๋ยวก่อนนะคะ มา ก็ <laughs> มาแล้วโอ้แต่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 ออก อย่า อย่าแหบสิโกะอย่าแหบ อืม ไม่มีอะไรไม่ให้กินเลย นั่งลง นั่งลง อ่ะอ่ะแฟงแฟงแฟงอะไรเนี่ยของอะไรของเธอเนี่ย
เช้านี้ก็เฮโว
<laughs> นั่งลงก่อนเร็ว
ไม่มีใครสนใจจะกันก็เดินไปเดินมา
<laughs> ไม่มีใครสนใจนั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว อืมนั่งก่อนเอ้ยอย่าแหบโอ้ยอย่าแหบโอ้ย <laughs> นั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว นั่ง นั่งนะสวัสดี เย้ เจอจู่โจมจากระยะไกล ก็ไม้เขาเล่นด้วยไม่ใช่เหรอนะ แล้วจะขู่เขาทำไมล่ะ กวัก